อันพระเพิ่นอยู่วันนั้นเลย
พระเพิ่นมาสอนหนังสืออยู่นี่ หายากแล้วที่สิมีเหล้าแบบนั้น เมืองไทยบ่ค่อยมีดอก เมืองไทยเขาเอิ้นว่าหยุงฉาง อ่าสางเข้า หายากได้ที่สิมีเหล้า บ่ค่อยมีดอกคุมื้อนี้ เหล้ามีแต่ใส่กระสอบแล้วก็ ตั้งกองใส่เรือนโลด อันนี้ส้วมเพิ่นบ่เนี่ย แม่นบ่ น่าสิเป็นส้วมเพิ่น อืม โอ้หนูน้อย <laughs> หนูน้อย นี่อันนี้เหล้าเพิ่น เป็นหยังก็ กล้วยบ่ฮะ โอ้ อืมงัวควายบ่กินหญ้าเป็นจั่งใดก็ ไปหากินน้ำมันเครื่อง หายากเลยที่สิมีควายนี่เนาะ โอ้ ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ถือว่าเศรษฐีเลยนี่ขนาด มีควายหลายปานนี้ เท่าที่เห็นนี่บ่ มีส่ำนี้บ่บ้าน โอ้สร้างใหม่ก็มีตัวนี้ มีแต่อันสร้างใหม่ นี่ เมืองสร้างใหม่นี่ นี่นะ เมืองสร้างใหม่ทั้งนั้น โอ้สะออนควายเพิ่นเนาะ ควายเพิ่นหลายมีทั้งควายดอน ควายดำควายดอน เห็นแต่อี เห็นแต่อีดำไปก่อนและอีดอนนำหลังคนโบราณว่า เคยได้ยินปู่เว้าให้ฟังว่า โอนล้นซาอีตาตกตุ่มไทเมืองลุ่มบ่ได้กินแตงไทเมืองแตงบ่ได้เคี้ยวหมากเพิ่นว่าเคี้ยวหมากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายควายกูเสียผู้เมียกูด่าตกเข้าป่าเห็นนกแจ้นแว่นเพิ่นว่า เออ เพิ่นเว้า อ่าคนโบราณเพิ่นเว้าแจ้นแว่นเอ๋ยเห็นควายกูบ่ข้อยบ่เห็นเพิ่นว่าเห็นแต่อีดำไปก่อนและอีดอนนำหลังเพิ่นว่านี่แหละอีดำกับอีดอน เห็นแต่อีดำไปก่อนอีดอนนำหลังปู่เคยเว้ากันฟังตั้งแต่ยังน้อย บรรยากาศแบบเก่าๆแบบอีสานโบราณในสมัยก่อนในสมัยเก่า ที่ อ่าคือจังสมัยยุคที่ปู่ยังมีชีวิตอยู่ อืม เห็นแล้วก็ เป็นตานั่น วิถีชีวิตแบบนี้ก็ มีความสุขใจดี สุขใจไหม วิถีชีวิตแบบนี้ ฮะ แม่นเครื่องสีข้าวถึงบ่ร่ำบ่รวย แต่ก็พอมีอยู่มีกิน บ่เป็นหนี้เป็นสิน ก็มีความสุขใจ
จานดาวเทียม
มีฮอดจานดาวเทียมลาว อืม แสดงว่าเพิ่นอาศัยใช้ อ่าไฟโซลาร์เซลล์ ในการเบิ่ง ใช้โซลาร์เซลล์โอ้คือเลื่อยไม้
อ้าว
แสดงว่าเลื่อยไม้ไปเฮ็ดเรือนเด้
เบิ่งจานดาวเทียมได้เลยล่ะพ่อ
มีฮอดเลื่อยเครื่องครับนี่
ฮะ
เบิ่งจานดาวเทียมได้เลยล่ะ
เอาก็เบิ่งได้แล้วมีแสงมีแผงโซลาร์เซลล์เนาะ
หั่นล่ะแผงโซลาร์เซลล์อยู่แต่ว่าคืนคืนคือเบิ่งได้หั่นดอก
อืม
ขึ้นน่ะ
เป็นระบบ
อืม
เอาอย่าไปเบิ่งไว้ท้องฟ้ามันปิดบังเนาะแม่นบ่ล่ะอยู่ไสก็
ธรรมชาติดีขนาด
ฮะ
เบิ่งได้หมดเด้อจานดาวเทียมน่ะ
บ่ ติ
เออ ฟ้าเขาไปปิดบังไว้เนาะ
แต่ว่าบ่มีแต่อินเทอร์เน็ตเท่านั้นล่ะติ
อันนี้
อืมอินเทอร์เน็ต
อันนี้มันหยังเพิ่นนี่เนาะหอเพียงตาบ่
อินเทอร์เน็ตนั่น ถ้าใส่ได้อินเทอร์เน็ตดาวเทียมไปได้
ศาลเพิ่นบ่
นมมันแพงหั่นน่ะ
อืม
โอ้ย
บ่ <laughs> โอ้หม้องนี้ก็สิร่มดีซะเดะนี่เป็นตาเย็นดีเด้หม้องนั่งนี่หม้อง แดดนี่แดดลงไปมีร่มมะม่วงจั่งซี้โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศแบบอีสาน สมัยก่อนเลย มันบ่แม่นโรงเรียน เพิ่นบอกว่าอิหยังเกาะเป็นหอหยังเกาะ เออศาลาพักเซาหม้องนี้ครับ ศาลาพักเซาว่าซั่น หม้องใดแต่เพิ่นว่าเป็นวัด วัดก็มีเพิ่นว่า แต่ว่าบ่มียาคูเพิ่นว่า จะมีแต่วัดบ่มียาคู อันนี้สร้างใหม่เด้อ แต่ว่ายามฝนตกนี่ น้ำสิบ่ไหลเจือนลงมา ลุ่มเบิดสิบ่เรือนผู้ใดอยู่ใต้สิบ่เสียเปรียบบ่เนาะ เพราะว่ามันเป็นดินโนนสูง บรรยากาศเพิ่น ครับครับ เอาถ่ายบรรยากาศ อ่าโดยรอบมาให้ อ่ะออกตนญาติโยมได้ อ่าเบิ่งนำกัน อยู่ที่ อ่าบ้านกระตึบประจำบ้านนาเมืองลับแล แขวง อ่าบริคำไซห้วยบ่แม่นแขวงคำม่วน <laughs> อ่าถ่ายมาให้ญาติโยมได้ชม อ่าเบิ่งนำกัน เอาขอพักเบรก อ่าไว้เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร อ่าตอนกลับ จากบ้านลับแลเราก็มีของฝากของต้อน ก็เป็นเอ็มร้อย ของเมืองไทย อ่าพอออกมาเอาของต้อนกันเด้อพอออกไม่ออกเด้อ อ่ามาเอาพละกำลังเอาเหือเอาแห้งก่อน
ไม่หรอก
อืม มีเศรษฐีผู้ใจบุญคนมา ให้ทานในวันนี้ สาธุ
เป็นต้นเรื่องบ่
เรื่องแม่คือหาใช่เนาะ
โอ้โอ้
อ่านี่แม่คือร้อยเท่าไหร่สักบาท
เออ
นี่แม่
เกินร้อยเกินร้อย
เป็นร้อยเลย อืมอืมอืม ถ้ามันจะเสียแบ่งกัน
มีของฝากของต้อนเพิ่มพละกำลัง หยิบเอาเลย
โอ้พระเจ้า
มาอีพอก็มาเอา มามาให้ได้กันทุกคน มาก่อนได้ก่อนมาช้าไม่ได้เลยเด้อ
ไหว้ตั้งเรา
สาธุ
ไม่ไหว้ตั้งให้เราไหว้แบบโบราณเนี่ย
โอ้ทางฝุ่นแห้ง
ถอยผมก็จะผ่านกันแล้วนะ
สุดขนาดนะทางฝุ่นนะ
โบราณเป็นสั้น มันแม่คือกันแม่กันสิล่ะ
ไปที่ได้ คนละจิ๊บครับ
เขาจะไว้ทั้งสี่คือบ้านเขาเด้เนาะ ก็จะว่าน่าเกลียด
ยกมือท่วมหัว
ฮะ
บ้านกับเจ้ายกมือท่วมหัว
เออ เห็นนะผู้ผู้ว่านี่โอ้ยบายผู้บ่อยากไหวหรอกอย่าไปว่าเขาเจ้าประเพณีเขาเจ้าแบบนั้น
เขาเจ้าน่ะ ถือว่าใบ นับถือกว่าเฮาคือยกมือท่วมหัวคำบ่ยกมือท่วมหัวเขาอะเอิ้นว่าลบหลู่
อืม
พระ
ว่าซั่น คนเราบ่งามบ่หยังนะของประเพณีคนประเพณีคือกันเนาะ
อืม
อืมมีแต่ผู้มีพละกำลังเนาะ บ่มีผู้พี่จะคนเนาะ คนบุญคนตาล อาสาธุ นี่มีของมาฝากมาต้อนน้ำบัดเนี่ย <laughs> อืม เฮ็ดจังได๋บัดนี้ อืม
โอ้หิน
เอออย่าเออ อย่าตดออกก็พอ
เอาออกจากหนทางคนยางเนาะ
นั่นดิเออเอา
อืม มันกิ่งลงมา
อีกอีกอีก อีกอีก อ่า เออ นี่โอ้ครับครับ
บ่ให้ลงพุ่นให้มันกันไว้สิ
อืม หมด
ต่อไป ให้ฮอดเลขสี่มัดก่อน
โอ้ ขานี่แหละอุกอังปวดตะขานี่แหล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดหยังก็ปวดตะขานี่แหละอุกอังหลาย
สบายลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อนเลี้ยวไว้ก่อนอย่าได้แค่ลุกขึ้นสะบัด
สวยไว้ก่อน รวยไว้ก่อน เราต้องลุกขึ้นมาสะบัดสะบัด
เอาที่ลบก่อน
ไม่เยอะก็ไม่รู้ยังไง
ไม่ต้องหยุด
เอาไว้แล้วมันต้องอยู่ขนาดนั้น ปล่อยมันร้องไห้ทำไม เอ้าสะบัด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 มันไปซะถ้ามันอึดอัด หัวใจไม่ไหวก็สะบัดสะบัดสะบัดจึ๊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 ดให้มันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็สะบัดสะบัดสะบัดให้
โอ้แม่
มัน
คันเขาลงเนี่ยเขาต้องลงอัน TikTok ก่อนเนาะเขาย้อนขึ้นมาขับคัดได้
หืม
เขาลง TikTok ก่อนที่ไหน
เป็นหยัง
เขาย้อนขึ้นมาขับคัดได้ แล้วมันคัดแบบเก่านั่นแหละก็ลงไป YouTube อ่ะพอไม่เลือกไป
อืม
คืออะไร
แบบว่าคลิปเดียวอยากได้สองอย่างว่าเถอะไป
แม่น
อืม
สะบัดไม่ต้องคิดได้นิดเดียวต้องการความจริงตัดสินใจให้ลุกขึ้นสะบัด เซ็งเมื่อไหร่ สวยเมื่อไหร่ จะปล่อยให้ลุกขึ้นสะบัด แค่ไว้ก่อน ซับไว้ก่อนอย่าได้แค่ให้ลุกขึ้นสะบัด
บริษัทคำคุณปุ๋ยจำกัดปุ๋ยข้าวปุ๋ยเดียที่ได้มาตรฐานทุกงานผู้เชี่ยวชาญรวมกับปุ๋ยบ้านตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณรายได้เพิ่มพูนปุ๋ยรุ่งอรุณเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเขาพากันเลี้ยงกระชอน
อุ้ย
ชาวไร่ชาวนาเขาพากันเลี้ยงกระชอนใช่และได้ผลแน่นอนเกษตรกรพอใจ
เอา พ่อ
มาแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเสียงผู้ใช้
เพชรเอาสำนันบ่
เอาเมิดนะพ่อเทียบเป็นชุดไป
เลี้ยงกระชอนเกษตรกรทั่วไทย
ชุดจังไหน
ปุ๋ยรุ่งอรุณแล้วก็
พ่อเอาเสื้อฟางบ่
เนี่ยของพ่อซี่มัดนะเออมันเชือกฟางนี่
เบิดเสื้อฟางนั่นได้สี่มัดบ่
แม่น
อืม
มันจะฟางพ่อสีมัดเป็นซี่มัดเรียบร้อยเขาเลยมาแพ็คอีกห้อยอีกเมิดอีกประเทศอีกนับอีกซี่มัดนะ
อืม
เป็น
คำฮอดสามเทื่อก็ได้สิบสองละติ
แปด เออ สามเดียวกับสิบสอง
เหนื่อยเมื่อยล้าครั้งใดอย่าลืมใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีดีฮอปซินและแอลคาทินวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม
มีสมุนไพรมาดูแลหลายอาการช่วยเผาผลาญไขมันไขมัน
มื้ออื่นวันหยังล่ะเหรอ
อังคาร
วันอังคาร โอ้ที่แม่จงไว้นะเฮาก็แม่กอกส่งวันพุธเนาะ
อืม
มื้ออื่นทอด พอเห็ดหนังแล้วก็ทอดเนาะ
เออ พอไปซื้อบอมเนาะ
ที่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 มีข้างในอีสานเยอะที่สุดในโลก
ทอดไว้กรอบมือใหม่ล่ะแต่ว่าแม่ต้องกรอกตัวนี้ให้แล้วเด้นี่เนาะ
แล้วคน
เออ
มีอายุก็เพียงใครๆเข้าวิวได้
ทอด แม่ต้องกรอกตัวนี้ให้มันแล้วเพราะว่ามื้อวันพุธได้ไปส่งแม่นบ่
มือก่ออีกกับสามถุงเนี่ย
จะว่าสามถุง
มือต้องก่อมันแล้วหั่นนะ
เออต้องให้แล้วสามถุงนี่
อืมบ่แล้วนั่นล่ะมือ
อุ้ยมันมีทอดแคบนะมันที่เคิบไปทอดแคบไปแล้ว
เครื่องบ่เครื่องตอนบ่ายพุ่นว่าเนาะ
อืมแต่ว่าตอนเช้าแม่ต้องตั้งใจกรอกมันได้ดอก
เออ เหลือแล้วล่ะย่างหน่อยชั่วโมงละ เอ้ยสองชั่วโมงต่อถุงได้อยู่เนี่ยนะได้ สี่ชั่วโมง หกชั่วโมงเพื่อบ่ายสองก็แล้วมันจะเช้าแล้ว
บ่แล้วเด้ มื้อหนึงแม่กรอกบ่ได้ได้แค่สี่ถุงห้าถุงนึงเนาะ เบิดมื้อน่ะแบบบ่ได้เฮ็ดหยัง
เกาหลีมีภาคไทยกับมีภาคอีสานกับม้วนมวนสิบล้วนสิบล้วนไหนเนี่ยคนสมัครเล่นมาโหลดแอปวิวทุกเพศทุกวัยอยู่มองไหนก็ได้ใจ สมัครได้เลยแอปวิวแอป
แอบปิ้วแอบปิ้ว
สมัยกันเราจะใช้แอปวิวไม่แอบแอบวิวแอปวิวที่ใจคนก็โหลดได้เลยนะใครๆรู้จักที่ใจสมัครมีแต่แนวมวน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  มวนคักมักแล้วแถวไผๆก็วิวได้มาโหลดแอปวิวเด้อค่ะพี่น้อง
เมื่อ เมื่อดูนสองเนี่ยนะเว้ย
อาบน้ำครั้งคราใด บอก
หนังเรื่องดูนสองอ่ะ
สบายกาย
โอ้ยคักเลย
เอาใส่ต้องสมุนไพร
ดูนหนึ่งเบิ่งแล้วเนี่ยดูนสอง
ดังเทพธิดา หน้าตาก็ก็ครองใจ หญิงทำก็ดูใช่ได้ เลยดีใจวันนี้จะพูดอิงพรจะอาบน้ำทุกครั้งให้คิดก่อน อิงพร ใจของเธอเลือกได้ ขิงอ่อนสมุนไพรของคนไทยราคาก็ได้ของใช้ไม่แพง ความช่วยดูแลผิวพรรณใช้อาบน้ำทุกวันคุ้มค่าเลยไม่แพง ใจอ่อนแล้วผิวพรรณสวยเลือกได้ใช้แล้วมั่นใจไม่ต้องระแวง ของอ่อนด้วยช่วยชายให้สวยเลือกได้ก็ต้องใช้อิงอ่อนทุกคนมาลองใช้ดูก่อนจะใช้อิงอ่อน แท้แน่นอน ฝ่ายลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นสี่ลายหอมสดชื่นนานจากข้าวผ้านุ่มฟูที่เรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว
อ่ะ
มันนางละพอ ครบป่ะ
แม่ทายก่อน
เออ
จับด้วย
สี่บาทสี่บาท สิบห่อร้อยยี่สิบสิบห่อร้อยยี่สิบส่งเคอรี่ถึงที่ถึงบ้านเลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเลยค่ะ ส่งเบอร์โทรส่งที่อยู่มาใต้คอมเมนต์เลยค่ะเดี๋ยวส่งเคอรี่ถึงที่ถึงบ้านเก็บเงินปลายทางค่ะสิบห่อร้อยยี่สิบจ้า
อืม ทางไหนหมด
สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัด บุรีรัมย์นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการครับไปยังพระพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูท่านเจ้าวาดคณะสงฆ์ทุกรูปครับพระเถรานุเถระกราบสวัสดีครับพี่น้องทางบ้านโคกกลางพี่น้องชาวอำเภอลำปลายมาศแฟนเพลงพี่น้องที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ได้ยินข่าวมาจากทางคอนบุรีแน่ทางเสริงสางน้ำนะ
ว่า ว่าจะมีเกมไปหาพี่ยา
นี่
ครับก็ว่าจะเป็นต้นทาง
หืม
นี่
โศกไทยมาตุ่นมาโฮมนะครับและพี่น้องทางบุรีรัมย์หลายหม่องหลายบอลมาจากทางเทคนิคแน่เดินทางนั่งล่องโอ้หลายหม่องหลายบอลเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณพี่น้องท่านคณะกรรมการที่ให้ความไว้วางใจกับสาวเราแท่งนะครับมีโอกาสมาสอดจากสวยงามและยินดีต้อนรับนะครับ
มาละ จับ
เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้อง
โอ้ใช่
ที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้นะครับขอบคุณที่งานบาวผู้ไทยมือนี้เออมา เอาภาพสวยๆให้กับพี่น้องทั่วโลกได้เบิ่งได้ชมนะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับกับบริษัทคำพูนศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่นำมาตรฐานงานผู้เชี่ยวชาญ
เอาล่ะ